The Battle Cool Battle วันนี้นะคะ ขอเอาใจคนที่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ ปกติแม้จะไปต่างประเทศก็ต้องติดต่อกลับมาหาคนในประเทศไทยบ้าง ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ Facebook ให้เพื่อนได้เห็นได้อิจฉากันนะคะ หรือว่าบางคนก็ต้องใช้ไลน์ติดต่อคุยงาน บางคนต้องเช็คอีเมล หรือว่าส่งอีเมลหาเจ้านายแบบนี้เป็นต้น ครั้นจะไปรอว่าเอ๊ะตรงไหนมี Wi-Fi จะโชคดีได้ใช้ Wi-Fi ติดต่อกับเพื่อนหรือว่าครอบครัว ก็คงจะไม่ทางการนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะใช้วิธี safe safe แต่กระนั้นก็มี สอง option ที่คนเขาใช้กันบ่อยๆ ก็คือ หนึ่ง คุณจะใช้ Pocket WiFi คือไปใช้ Internet ที่นู่นได้เลย หรือจะเปิด Roaming แล้วไปใช้ Wi-Fi Hotspot จากมือถือ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า สอง วิธีนี้วิธีไหนจะ cool กว่ากัน ช่วง Cool Battle ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต โดยส่วนตัวเนี่ยปกติเก่งจะเปิด Roaming นะ เพราะเก่งรู้สึกว่าการใช้
ทำไมอ่ะ
Pocket WiFi อ่ะมันเปลือง
เปลืองยังไง
อ่ะ Pocket WiFi มีซื้อกับเช่าใช่ไหมพี่
ใช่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 
ถ้าซื้อเนี่ยพันกว่าบาท สองพัน แล้วแต่คุณพงคุณภาพนู่นนี่นั่น
อืม
ถ้าเช่าวันละร้อยไปจนถึงวันละสองร้อย
อ่ะ
มันก็เปลืองไง คือเราต้องเสียแบบค่าเช่าฮะ
นี่นี่ ค่า Roaming วันละเท่าไหร่
อ้าวแต่ยังไงอันนี้พี่ก็ต้อง
ค่า Roaming วันละเท่าไหร่
ไม่แพงมันมีแพ็กเกจ เดี๋ยวนี้เขามีแพ็กเกจแล้ว
คือถ้า unlimit มันก็อ่ะมีสองร้อยสามร้อยขึ้นไปถูกไหม
อ่ะแต่มันอยู่ได้กี่วัน
อันนั้นคือ unlimit ต่อวันนะมันคือต่อวันไม่ใช่แบบทั้งทริปไม่ใช่
ไม่ไม่ มันมันมีแพ็กเกจเจ็ดวันห้าวันอย่างนี้ก็มี
อ่าแต่ถ้าเกิดมาเอาจริงๆต้องบอกว่ามาคำนวณเป็นประเทศประเทศไปดีกว่า
อืม อือหือ
จะบอกว่าไอ้นี่ถูกกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คงไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าระยะสั้นเนี่ยบางทีค่า Roaming แบบ unlimit มันจะสูงนิดหน่อย
อืม
อืมเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกวิธีการเช่าหรือว่าซื้อพวก Pocket WiFi มาเลยแล้วก็เอาซิมเมืองนอกใส่สบาย
แต่ว่าพี่คะ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่อยากเช่าไม่อยากซื้อใช่ไหม
อืม
มีมือถือเก่าๆอยู่เครื่องนึง หรือจะใช้มือถือที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เราก็ได้ มันก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มไง
ก็เสียค่าโรมมิ่งไง
ถูกป่ะ ก็เสียแค่ค่า Roaming แต่พี่ได้ใช้เบอร์เดิม ได้ใช้ของทุกอย่างจากในเครื่อง คือต้องคิดว่าปกติเนี่ย เวลาเราไปเที่ยว เดี๋ยวนี้ไม่มีใครพกกล้องกันเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามือถือเราเนี่ยกล้อง สิบหก ล้านพิกเซล ยี่สิบสอง ล้านพิกเซล ถูกไหม ก็ถ่ายรูปเสร็จแชะ
อืม
แชร์ได้เลยไงจากมือถือ ไม่ต้องไปยุ่งยากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ้าวอันนี้ก็เหมือนกัน มันก็ต่อ Wi-Fi กันอยู่แล้วไงก็ถ่ายแล้วก็แชร์ได้เลยเพราะว่ามันต่อ Wi-Fi ได้แล้วก็ต่อได้หลายเครื่องด้วยแล้วก็ไม่ลำบากมาต้องแบบเฮ้ยต้องมากดแชร์เพราะบางทีแบบเราเปิด Roaming ไปคนเดียวเพื่อนทั้งก๊วนไปกันห้าคนไม่เปิด Roaming เลยหวังมาดูดจากเราไม่ไหวแล้วมั้งคือซื้อแบบนี้ปุ๊บอาจจะเช่าก็ได้อะไปเช่าที่นู่นวันละสองร้อยบาท
อืม อืม
ก็ ช่วยกันออกสิอย่ามาเกาะ ถูกไหมช่วยกันออกช่วยกันออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถ้าเกิดเพื่อนไปกันห้าคนแล้วเพื่อนหวังเกาะเราคนเดียวอย่าเรียกว่าเพื่อนเลยดีกว่าค่ะ
<laughs>
ถึงต่อให้เปิด Roaming มันก็แชร์กันได้เพราะว่าการที่เราจะ tethering หรือว่าแชร์ Wi-Fi hotspot ให้เพื่อนเนี่ยมันก็แชร์ได้มากกว่าหนึ่งเครื่องอยู่ดี
อ่ะก็ใช่ก็ใช้ได้แต่ต้องบอกว่าพอคุณใช้สมาร์ทโฟนใช่ไหมแล้วก็อ่ะหนึ่งเกาะสัญญาณ
เออ ค่ะ อืม
อันที่สองแชร์ hotspot ด้วย แบตเตอรี่คุณจะลด มากกว่าเดิมนะครับ
แต่แต่อย่างที่เราบอกไงคะคือมันมีสมาร์ทโฟนที่คุณไม่ได้ใช้แล้ว ก็สามารถเอาไปเป็นตัวกระจาย
อืม
hotspot อย่างเดียวทั้งวันคุณก็ไม่ต้องมานั่งคอนนง connect อะไรมากมายก็คือปล่อยเลยก็ทำได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเก่งจะบอกว่าขั้นตอนมันไม่ยุ่งยากเข้าไปในหน้า setting กดปุ่มตึ๊กเรียบร้อยแชร์แล้ว
อ๋อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก็จะบอกว่า
ง่ายมาก
กรณีแบบนี้ก็เคยเจอปัญหาไงเรื่องของ bill shock ใช่ไหมค่าบริการมันสูงเกินไป เพราะว่าไปเกาะผิดเครือข่ายแต่ถ้าเกิดว่าคุณเช่า Pocket WiFi คุณไม่เจอค่าบริการที่มัน error หรือว่าสูงเกินมาแน่นอนเพราะว่า คุณเช่ามาเป็นวันหรือคุณไปซื้อซิมการ์ดมาใส่เห็นไหมซิมที่มันนู่นซิมที่ต่างประเทศมันก็มีค่าซิมอยู่แล้วจบแล้วมีเน็ตมาให้ภายในนั้นเสียบปุ๊บคือถ้าเน็ตหมดจริงๆแบบใช้แบบสามสี่วันแล้วเน็ตหมด มันก็จบแค่นั้นไม่ได้มีค่าบริการเพิ่มเติมเพราะไปเกาะผิดเครือข่าย
แต่เก่งมองว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของการรู้เท่าไม่ถึงการของผู้ใช้งานหรือเปล่านะคะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราสมัคร Data Roaming เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าอ่ะของคุณสมัครไปประเทศนี้กี่วันราคาเท่านี้คุณต้องเปิดเครื่องแล้วไปเกาะสัญญาณแบบนี้นะเขาจะส่งมาเป็นข้อความในเครื่องเราเลยนะคะว่าขั้นตอนคืออะไรแล้วคุณต้องเกาะอะไรอย่างไรซึ่งเก่งมองว่ามันค่อนข้างจะละเอียดมากนะคือไม่น่าจะผิดพลาดถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็สามารถโทรกลับมาสอบถามได้อยู่ดี
อืม อืมมันก็อาจจะใช่นะแต่ข้อมูลที่ทางผู้ให้บริการเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยตั้งค่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ถ้าเป็น คนที่แบบเป็นยุคไอทีอย่างเราเนี่ยคงจะไม่มีปัญหาเรื่องงานตั้งค่า
อืม อืม
ตึ๊บตึ๊บกดกดเสร็จแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่
อืม อืม
บางทีแบบคือไม่เป็นไงไปถึงปั๊บเปิดอ๋อมันขึ้น
อืม
Roaming แล้วใช้ได้ก็คือจบมันก็มีความเสี่ยงที่บอกเขาอาจจะไม่รู้ว่าไปเกาะผิดเครือข่ายหรือถูกเครือข่ายอะไรอย่างนี้
อืม คืออาจจะต้องมีคนช่วยเหลือนิดนึงแต่ถ้าพี่ลองคิดดูว่า
ใช่ใช่ใช่แต่แบบนี้มันจบเลยไงมันจบมันจบ
คุณพ่อคุณแม่เราเขาจะไปหาซื้อซิมเนี่ยการพูดภาษาที่สองก็ยากพออยู่แล้วถูกไหมแล้วเก่งเคยเจอประเภทที่ว่าตอนแรกก็คิดว่าจะไปหาซื้อซิมเอาหน้าด่าน
อืม อืม
ปรากฏพอไปถึงปุ๊บเขาบอกว่าอ๋อถ้าอยู่จะซื้อซิมเนี่ยอยู่ต้องมี ไอ ดี card นะต้องมีบัตรประชาชน
อ๋ออันนี้ก็ต้องเช็คก่อนนะครับ เพราะเอาจริงก็อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรคือบางประเทศเขามีปัญหาในการที่แบบว่าว่าจะซื้อซิม
อ่ะถูกไหม อ่ะถูก
อย่างคุณจะไปบางประเทศเช่นญี่ปุ่นหรือจีนอย่างเงี้ยอาจจะไม่สามารถซื้อซิมได้เพราะคุณเป็นคนต่างประเทศ
อ่ะ ถูก
ก็ต้องเช่า Pocket WiFi ไปจากบ้านเราหรือเปิด
ใช่
Roaming ไปอะไรเงี้ยก็ก็จำเป็นเหมือนกัน
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆจากประสบการณ์ของเก่งเนี่ยมีสองปัญหาปัญหาแรกคือประเทศเขาไม่ยอมให้เราซื้อซิม กับประเภทที่สองคือเราไม่สามารถสื่อสารกับเขาได้
อืม
เพราะไม่ใช่ทุกครั้งที่เราไปเที่ยวประเทศที่เป็นแบบใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักไง
อือฮึ
บางทีเราไปเที่ยวอิหร่านอย่างเงี้ย
อ่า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 
เออหรือว่าเราไปประเทศแถบแบบโอ้เขาใช้ภาษาอีกภาษาหนึ่งมันก็สื่อสารยากอะแล้วเราจะทำยังไงให้เราแบบได้ซิมมาหรือบางประเทศที่คนไปน้อยมากจริงๆก็ไม่มีให้เช่า Pocket WiFi อีก
อือฮึ
แบบเนี้ยเก่งว่าเปิด Roaming ไปอ่ะคุ้มสุดโดยสรุปแล้วยังไงก็ตามเก่งว่าเปิด Roaming ไปจากที่นี่มันคือการเตรียมตัวเผื่อถ้าเกิดสมมติว่าคุณคิดว่าเออจะไปที่นู่นแล้วลองไปหาเอาแบบว่าเอาดาบหน้าถ้ามันไม่ได้ก็เสียการเสียงานซะเปล่าๆการเตรียมตัวไปจากที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนให้เรามั่นใจได้ว่าเราจะสามารถติดต่อพูดคุยแล้วก็ส่งงานเจ้านายได้ทันเวลานะคะ
อ่าแต่ก็ต้องบอกว่าในกลุ่มบางประเทศก็ที่แบบว่าเอ้ยเปิดซิมไม่ได้แน่นอนเขาก็จะมีบริการให้เช่า Wi-Fi Pocket WiFi แบบนี้แหละจากเมืองไทยไปเลยอย่างญี่ปุ่นก็มีบริการหลายที่รถตอนนี้แม้แต่ในยุโรปเองก็สามารถเช่า Pocket WiFi จากบ้านเราไปได้แล้วด้วยนะครับอันนี้ก็ค่าบริการก็ตามนั้นแหละนะครับตามแต่ผู้ให้บริการเขา ซึ่งผมก็มองว่าการใช้ Pocket WiFi มันสะดวกในเรื่องที่ว่าเราไม่ต้องเอามือถือมาต่อมาแชร์ให้มันยุ่งยากนะครับก็ใช้ตัวเดียวจบนะครับแล้วก็เนื่องจากว่า Pocket WiFi เนี่ย มันทำหน้าที่อย่างเดียว คือเป็นตัวแชร์ Hotspot มันก็จะมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่เพราะว่าแบตมันจะอึดกว่า เทียบกับสมาร์ทโฟนที่ความจุใกล้เคียงกันแบบนี้พอไปเปิดให้บริการ Hotspot เนี่ยบางทีแบบเที่ยวทั้งวัน เคยแบบเปิดแปดโมงเช้าเที่ยงบางทีก็ริบหรี่ริบหรี่เลยจะหมดก็ต้องมาเสีย power bank อะไรยุ่งยากอีกนะครับก็ เลยคิดว่า Pocket WiFi มันสะดวกดีซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับการเช่า Pocket WiFi ไปใช้งานในต่างประเทศหรือจะได้เปิด Roaming ไปเนี่ยประเด็นสำคัญคือเรื่องของค่าบริการที่เราต้องเช็คก่อนว่าอันไหนคุ้มกว่ากันใช่ไหมเช่า Pocket WiFi จะถูกกว่าหรือว่าบางทีความสะดวกในการเปิด Roaming และค่าบริการที่ไม่ต่างกันมากอาจจะง่ายกว่าก็ได้นะครับ
และเนี่ยแหละค่ะก็คือรายการ The Battle ในค่ำคืนนี้ แต่น่าเสียดายที่หมดเวลาลงแล้ว ยังไงสามารถกลับมาติดตามรายการ The Battle ได้ใหม่ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ทางช่อง Nation ที วี แห่งนี้ค่ะ ส่วนระหว่างสัปดาห์ถ้าเกิดว่าอยากติดตามติดต่อกับเราก็สามารถเข้าไปได้ตามช่องทางโซเชียลนี้เลยสำหรับวันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ